รสชาติหอมอร่อยค่ะ รับประทานง่ายค่ะ
เหม็นคาวไหมคะป้าฝน
ไม่เหม็นคาวค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งกล่องจะมีอยู่5ซอง ชงดื่มเลยค่ะ
รสชาติหวานนี่สมหอมหวาน แซ่บ กินง่ายกลืนคล่อง
ทั้งหมดอยู่ 5 ซองนะคะ น้ำก็จะออกสีเหลืองๆผงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอมๆ
หอมค่ะ
ละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะ อร่อยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล็อกเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบ่าไหล่นะคะกระดูกทับเส้นนะคะทานดีบูนได้เลย
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา